พระ จบปริญญา แต่การที่อยู่ๆมาเปลี่ยนข้างหน้าเอาพระมหาออกไปเนี่ย แล้วใช้ชื่อเป็นแบบเหมือนฆราวาสทั้งที่ยังครองผ้าเหลืองอยู่เนี่ย นายยะกำลังจะโกหกประชาชนเหรอ มันถูกตั้งคำถามได้ไง สวัสดีครับรายการ Live Talk นะครับวันนี้เป็นวันแรกของสัปดาห์ที่เราได้กลับมาพบเจอกันนะครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเรามีนัดกันที่เพจของอาจารย์จักรนะครับกับ Live Talk 20 นาฬิกานะครับทักทายกันเหมือนเดิมครับใครเข้ามาบ้างแล้วนะครับนะฮะขออนุญาตทักทายกันหน่อยนะเพราะว่า เราทำอย่างนี้กันมา600 กว่าตอนแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นการทักทายกันแบบนี้ในตอนต้นรายการทุกครั้งไปเพราะถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันก็ต้องทักทายกันคุณกุ้งสวัสดีนะครับนะฮะคุณกุ้งเข้ามาแล้วขอบคุณมากๆครับ นะฮะคุณแก้วการดาสวัสดีครับ นะฮะ ก่อนนี้เข้ามาค่อยๆทยอยเข้ากันมา <laughs> ต้องใส่หยุดไปเสาร์อาทิตย์เลยลืมมีนัดกับอาจารย์จักรแน่ๆเลยนะครับหวังว่า ทุกคนจะไม่ลืมกันไปนะครับคุณยศสินธรครับสวัสดีนะครับผมนะฮะ อุ้ยใครเอ่ยหายหลุดไปแล้วนะคุณแก้วกันดาเข้ามาแล้วคุณยศสินธรมาแล้วนะครับ พี่สุรัตน์สวัสดีครับผมคุณวินัยใช่ไหมครับสวัสดีครับนะฮะคุณแหม่มสวัสดีคุณทิติวัฒน์นะฮะจากอรัญญิกใกล้ๆนี่เองนะครับนะฮะคุณจงกลสวัสดีนะครับนะคิดถึงทุกท่านนะครับคุณจันทราขออนุญาตทักอีกสัก 3-4 ท่านนะครับนะถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันครับคุณภูสนดานะครับคุณตายสวัสดีครับผมนะฮะ คุณอรสาคนไกลจากเบลเยียมนะฮะอีกท่านหนึ่งครับเข้ามาทักกันหน่อยครับ คุณป้าแดงมาแล้วนะฮะสัตหีบรายงานตัวขอบคุณมากๆนะครับนะวันนี้ก็ผมก็เพิ่งจะเดินทางนะฮะเดินทางกลับมานะครับจาก กรุงเทพมหานครก็ไปทำภาระหน้าที่นะครับก็กลับมาเพิ่งจะถึงเมื่อสักครู่เองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดเวลากับเรื่องของการเลือกตั้ง นายกอบต.และก็สมาชิกอบต.นะครับแล้วก็ทราบผลกันตั้งแต่เมื่อวานก็สารภาพนะครับว่าอดไม่ได้ที่จะลุ้นตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็ผลออกมานะครับอย่างที่เราทราบกันดีอยู่นะครับ คะแนนบางพื้นที่ก็ห่างกันราวฟ้ากับดินเลยในบางพื้นที่ก็คู่คี่และบางพื้นที่คะแนนเท่ากันเลยด้วยซ้ำไปนะครับและพื้นที่ที่ไม่ไกลจากที่ที่ผมอยู่นะฮะคือที่อบต.วังน้ำคูก็คะแนนเท่ากันเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับการตัดสินตามกฎหมายก็ต้องใช้การจับฉลาก นะครับแล้วก็ได้ผลออกมาแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้เข้ามาทำหน้าที่ในการบริหาร การดูแลของ อบต.นะครับเพราะถือว่าเป็นการปกครองที่กระจายอำนาจที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็สำหรับผู้ที่พลาดหวังก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็มีช่วงจังหวะเวลาอีก4 ปีก็ว่ากันใหม่ก็ทำความดีกันไปครับทำกันไปเพื่อจะได้ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นเห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับนะฮะแต่ผลที่ออกมาที่น่าสนใจก็คือ แลนสไลด์ที่เคยฝันไว้ของกลุ่มก้าวหน้านะครับซึ่งก็คือ เงาของ พรรคก้าวไกลนั่นแหละนะครับก็หวังว่าจะเป็นแลนสไลด์เพราะว่าแข่งมาตั้งแต่สสนะครับต่อมาด้วยของอบจ.นะครับ ต่อมาด้วยนายกเทศมนตรีจนมาถึงอบต.ผลในภาพรวมก็คือ แพ้อย่างย่อยยับมาตลอดเวลาครับ ไอ้ที่บอกว่าจะแลนสไลด์ก็ไม่สไลด์ <laughs> ก็ไม่ได้เป็นแลนสไลด์นะครับก็เห็นคะแนนกันออกมาแล้วนะครับ เวลาเขาจะวัดว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยตามหลักการแล้วเขาต้องวัดจาก เขตของทั้งหมดของอบต.ที่ 5,000 กว่าแห่งแล้วตัวเองชนะเข้าไปกี่แห่ง ไม่ใช่วัดว่าตัวเองส่งไปกี่แห่งแล้วประสบความสำเร็จกี่แห่ง ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับ คนที่กลุ่มที่เขาส่งไปโดยส่วนใหญ่เนี่ยแต่ละตำบลเขาก็ส่งกลุ่มของเขาไปกลุ่มเดียวนะฮะตำบลนี้ก็ส่งกลุ่มนี้นะฮะเขาคงชนะ 100% มั้งครับถ้าอย่างนั้นผมเห็นคุณช่อเขาออกมาโพสต์นะบอกว่าเป็นความสำเร็จของเขาว่านัยยะว่าสำเร็จนั่นแหละครับนะฮะเพราะว่า อ้างว่าเปอร์เซ็นต์ที่ชนะการเลือกตั้งนั้นมากกว่าตอนเทศบาลอีก <laughs> แต่มาดูอ่านในรายละเอียดแล้วก็ขำๆนะครับ เขากลับไปวัดว่าที่เขาส่งไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเข้ามาได้เท่าไหร่เขาไม่ได้วัดจากตัวของพื้นที่ทั้งหมด ถ้าวัดแบบนี้ ผมคิดว่าหลายกลุ่มหลายก้อนเลยครับที่เขาส่งไปแข่งขันคงชนะ 100% นะครับเพราะว่าเขาส่งไปที่เดียวนะครับไม่มีใครเขาวัดแบบนี้หรอกครับนะฮะไม่มีใครเขาวัดแบบนี้หรอกนะครับนะฮะเขาไม่ได้ทำกันแบบนี้ เอาละนั่นคือสิ่งที่เราจะได้เห็น ก็ไม่รู้นะครับว่าพรรคก้าวไกลหรือว่ากลุ่มก้าวหน้าเนี่ยโดยแกนนำหลักๆอย่างคุณธนาธรคุณปิยบุตรคุณช่อนั้นน่ะ จะได้คิดแล้วหรือยังว่า คนทั้งประเทศ เขาไม่เอา กับแนวคิดแนวทาง ของกลุ่มตัวเอง ก็คงไม่ได้บอกว่าเขาไม่เอาทั้งหมดนะครับบางคนก็เอาแต่ว่าโดยภาพรวมภาพใหญ่แล้วเนี่ยเขาคงไม่ยอมรับนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าทางพรรคก้าวไกลแล้วก็กลุ่มก้าวหน้าเนี่ยต้องกลับไปถอดองค์ความรู้แน่นอนเพราะว่าอีกไม่นานก็คงจะมีการเลือกตั้ง ที่กทม.ซึ่งเป็นสนามใหญ่มาก ยังมีสก.อีกนะครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร นายก ตัวของผู้ว่ากทม.อีกเพราะนั้นคงแข่งขันกันเต็มที่ซึ่งผมก็เชื่อว่า พรรคก้าวไกลก็คงอยากจะแลนสไลด์อีกแล้วนะครับก็คงต้องดูกันไปว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนั้นคือเรื่องของผลการเลือกตั้งนะครับก็คงต้องยอมรับเสียงที่ออกมาแม้ว่าบางที่อาจจะมีคำครหาว่าแหมเขาแจกเงินกันอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะฝั่งที่แพ้ก็บอกว่าฝั่งที่ชนะแจกเงินนะฮะ แต่ว่าเราก็คงทราบข้อมูลก็อยู่ เนืองๆนะครับ <laughs> เนืองๆแบบชัดเจนคือบางทีก็แจกกันทุกเบอร์นะฮะ <laughs> แจกกันทุกเบอร์เลยนะครับแต่ว่ามันก็มีแค่เบอร์เดียวนะครับที่ชนะเข้ามา จริงๆแล้วอ่ะนะฮะไอ้เรื่องเงินเรื่องการแจกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ผมรับรู้แล้วก็เห็นมาตั้งแต่สมัยเริ่มจำความได้ทางการเมืองแล้วนะครับว่าเมืองไทยเนี่ยมัน คง ใช้วิธีการที่จะสกัดกั้นห้ามเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยคงยาก แต่มันต้องอยู่ตรงนี้มากกว่าครับว่าพี่น้องประชาชนที่รับเงินไปแล้วอ่ะ ได้เลือกตามเม็ดเงินนั้นหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเขาได้เงินมา ใครจะมาซื้อเขาก็ช่างเขาได้เงินมาแต่เขาไม่เลือกตามนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่า เขามีความเป็นเขาเรียกว่ามีเสรีเรื่องการตัดสินใจจริงๆ หรืออีกในนัยยะหนึ่งเขาตั้งใจจะเลือกอยู่แล้ว เขาตั้งใจจะเลือกเบอร์นั้นอยู่แล้วแล้วเบอร์นั้นให้เงินมาอีกเนี่ยแล้วเขาก็ไปเลือก อันเนี้ย เราจึงไม่สามารถจะเหมารวมได้ทั้งหมดว่าเงินเป็นเครื่องชี้ชะตาทั้งหมดแบบ 100% นะครับแต่แน่นอนครับมันก็คงจะมีผลนะครับมี อิทธิพลต่อความคิดพอสมควรนะฮะแต่อย่างไรก็ตามผมต้องใช้เวลานะครับในระบอบประชาธิปไตยนั้นทุกอย่างต้องใช้เวลาที่จะเรียนรู้นะครับนั่นคือเรื่องที่ ถือว่าเป็น ฮอตมากเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องที่ในสังคมก็จับตามองกันก็คือการประกาศ <laughs> ว่าจะลาสิกขาบท ของ พระไพรวัลย์นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่แหม่ ฮือฮากันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ ก็น่าขำนะผมคิดขำๆเห็นนะว่าแล้วทำไมการที่พระรูปหนึ่งจะสึกเนี่ย มันจะต้องให้ความสำคัญกันขนาดนั้นนะฮะโอ้ถึงขนาดต้องโพสต์เพื่อเรียกกระแสว่าจะสึกต้องอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้นะครับ ผมเห็นพระในประเทศไทยเนี่ยว่าเป็นหมื่นเป็นพันรูปที่สึกก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเขาก็สึกไปตามปกติ แล้วความคิดของผมนะครับ การที่พระจะสึกหรือฆราวาสจะบวชเนี่ยมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะความคิดผม และถ้ามองกันในแง่ดีๆนะครับถ้าเป็นพระแล้วสึกเนี่ย ผมรู้สึกผิดหวังไหมไม่นะครับ เพราะผมถวายความรู้กับพระสงฆ์เนี่ย มาเป็นเวลานานอย่างที่เคยเล่าให้ฟัง แล้วผมก็มีพระสงฆ์ที่เข้ามาเรียนกับผมทั้งปริญญาตรีทั้งปริญญาโทและปริญญาเอก และตอนสมัยผมเรียนเนี่ยผมก็มีพระสงฆ์ที่เป็นพระที่มานั่งเรียนด้วยกัน แล้วพอเรียนจบ ก็หลายรูปก็สึก นะครับพระบางรูปเนี่ยเรียนมาจนถึงปริญญาโทแล้วก็สึกไปมีครอบครัว เรียนถึงปริญญาเอกแล้วก็สึกเรียนจบปริญญาตรีก็สึกเยอะแยะครับ มีคนบางคนก็จะบอกว่าโอ๊ยไม่ได้เป็นพระสงฆ์มาเรียนแบบนี้แล้วสึกอย่างนี้ มันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้แต่ในมุมมองของผมนะมุมมองส่วนตัวผมนะครับผมกลับมองว่า ไม่มีปัญหาสำหรับผม พระที่บวชอยู่ แล้ววันหนึ่ง เขาตระหนักรู้ด้วยตัวเขาเองว่า เขาไม่เหมาะที่จะอยู่ในบริษัทแห่งภิกษุ ที่มีกฎระเบียบ เพราะฉะนั้นเขาก็ลาออกจากบริษัทนั้นจากฝ่ายนั้นมาอยู่ฝ่ายฆราวาส ก็ไม่มีปัญหาครับ ดีกว่าพูดตรงนะฮะให้เขาสึกแล้วออกมาเป็นฆราวาสดีกว่า เขายังอยู่ในผ้าเหลืองแล้วไม่ยอมปฏิบัติ ในกิจของสงฆ์ ถ้าคิดแบบนี้เราจะเข้าใจเลยว่างั้นสึกมาเถอะ นะฮะหรือพูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าเป็นสงฆ์ แล้วทำตัวแบบสงฆ์ไม่ได้ ก็จงสึกออกมาเป็นฆราวาสเถอะ และถ้ามาเป็นฆราวาสไปสักพักหนึ่งแล้วไม่ไหวจะกลับไปบวชอีกครั้งก็ไม่เป็นไร สึกมาแล้วมาค้นพบว่านี่คือไม่ใช่เส้นทางของตัวเองและขอกลับไปบวชไปปฏิบัติธรรมเหมือนเดิมไม่มีปัญหา นะฮะ แต่ถ้า ตัวเองอ่ะรับไม่ได้ในกฎกติกาในระเบียบของสงฆ์ แต่ยังทู่ซีจะอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ย แต่มาทำตัวแบบฆราวาสอันนี้ผมคิดว่าผมไม่นิยมผมไม่ให้ความยกย่องผมว่าอย่างนี้ไม่ถูก มันจึงมีคำว่าเดียรถีไง นะครับคือผู้ที่เข้าไปบวชแล้วไม่ได้ประสงค์อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ก็สึกออกมานะครับสึกแล้วจะไปมีเมีย จะไปมีลูกจะไปทำธุรกิจก็ทำได้เลยเพราะว่าเป็นฆราวาสแล้ว สึกแล้วจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองก็ทำได้เลยเพราะว่าได้รับการรับรองจากรัฐธรรมนูญสึกแล้วจะไปลงสมัครสส จะไปหาเสียงก็ทำได้ก็ไม่มีปัญหานะฮะแต่ถ้าอยู่ในผ้าเหลือง ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวมาแซะการเมืองมากันแนะกันแหนการเมืองเพราะว่ามันผิดศีลข้อมุสา แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ ถูกสังคมติฉินนินทา นะ เพราะฉะนั้น สึกมาเถอะดีแล้วนะครับถ้าคิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับตรงจุดนั้น ไม่เหมาะกับบริบทนั้นสึกออกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ก็อยากจะกล่าวคำว่าสาธุ คือดีแล้วเห็นชอบ สาธุกับสิ่งที่ตัดสินใจแบบนี้ ก็เหลืออีกรูปหนึ่งคือพระมหาสมปองใช่ไหมฮะ ก็เห็นประกาศว่าจะสึกได้ฤกษ์สึกแล้วนู่นเลยครับพฤศจิกายนปี66 อีกปีหนึ่งแหมจะสึกปี66แต่ประกาศตั้งแต่ปีนี้เลยนะครับ <laughs> ผมว่าอันเนี้ย มัน ไม่รู้จะประกาศไปเพื่ออะไร วันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะผมไม่เข้าใจจริงๆเพราะการที่เป็นสงฆ์และประกาศออกมาว่าจะสึกวันที่นั้นที่นี้ถ้าเป็นเรื่องเป็นข่าวจริงนะถ้าเป็นข่าวจริงแล้วประกาศว่าจะสึกวันที่เท่านั้นเดือนนั้นปีนั้น แล้วถึงเวลาเนี่ย ไม่สึก หรือเกิดสึกก่อนเวลาเนี่ย มันก็ผิดศีลข้อมุสาแล้วตัวเองอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยผมว่า ไม่งามอ่ะนะ <laughs> จะสึกก็สึกไปก็ ว่าไปหาอุปัชฌาย์ไปหาพระ ก็ไปกราบขอลาสิกขาบทเปล่งวาจาลาสิกขาบทมันก็จบแล้ว ก็เท่านั้นเอง นะแล้วก็กลับบ้าน แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ พระสงฆ์เนี่ยปกติแล้วเนี่ยทรัพย์สินของสงฆ์เนี่ยสิ่งที่เป็นของสงฆ์เนี่ยก็น่าจะเป็นจีวร เป็นมีดโกนถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นจีวรเป็นมีดโกนเป็นเข็มเย็บผ้า เป็นบาตรอะไรแบบนี้นะครับที่กำหนดไว้ นอกนั้นเนี่ยทรัพย์สินเนี่ยจะเป็นของวัดทั้งหมด นะฮะ และจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรจะมีเงินในบัญชีตัวเองเลยด้วยซ้ำไปเพราะว่า เรื่องของทรัพย์สินแบบนี้มันไม่น่าเกิดขึ้นกับสงฆ์ แต่ก็เห็น พระที่ประกาศว่าจะสึก นะฮะ เห็นโพสต์ขอรถมาขนของ <laughs> นะครับโอ้โหมันเยอะขนาดต้องใช้รถขนของกันเลยเหรอครับ ผมเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นพระสงฆ์เรียนปริญญาโทมาด้วยกันที่นิด้า แล้วท่านก็สึก ตอนที่ท่านจะสึกท่านก็คุยกับผมนะครับว่าตกลงจะสึกนะ ผมคิดว่าอย่างไรผมก็อธิบายที่บอกไปนะครับว่าถ้าอยู่ในผ้าเหลืองแล้ว ทำตามพุทธบัญญัติไม่ได้ ก็สึกเถอะไม่มีใครว่า แล้วถ้าเราสึกออกมาแล้วเราค้นพบว่ามันไม่ใช่เส้นทางของเรากลับไปบวชอีกก็ไม่มีใครเขาตำหนิหรอกครับ แต่หากทำตัวไม่เหมาะสมจนถูกจับสึกเนี่ยอันนี้สังคมรับไม่ได้หรือทำตัวไม่เหมาะสมจนสังคมเขากรนด่านอันนี้มันไม่เหมาะสมแน่ท่านก็เห็นด้วย แล้วพอท่านสึกออกมา ผมเองเนี่ยยังจำได้เขาว่าพา ทิศสึกใหม่คนนี้ไปเลือกกางเกงไปเลือกเสื้อ แล้วก็มาทำงานด้วยกัน แต่ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะตอนที่ผมจำได้ว่าตอนที่พระรูปนั้นซึ่งเป็นพระมหาเหมือนกันนะครับ เป็นพระมหาเหมือนกันจบปริญญาโทเนี่ย ตอนที่สึกเนี่ย ไม่มีอะไรออกมาจากวัดเลยนะครับ ผมยังจำความรู้สึกนั้นได้ว่าต้องอย่างนี้สิ ท่านบอกว่าตอนบวชน่ะตอนบวชก็สละแล้วซึ่งทรัพย์สิน ไม่ได้เอาของอะไรจากที่บ้านมาเลย เข้ามาอยู่ในกุฏิเข้ามาอยู่ในวัด เดินมาก็มีแค่ตอนที่บวชก็มีแค่จีวรมีบาตรมีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็บวชมันเขาบวชก็เป็นเณรเป็นนาคหลวงเหมือนกันนะครับที่ผมเล่าให้ฟังที่ว่าเป็นเพื่อนตอนสมัยเรียนปริญญาโทเนี่ย ท่านก็ไม่ใช้ชีวิตแบบนั้น ท่านก็เลยบอกว่าสึกแล้วเนี่ยมันจะมีได้อย่างไรในเมื่อเราไม่ได้ประกอบอาชีพ ผมต้องกล่าวอ้างถึงท่านนะครับเพราะว่าแม้ว่าท่านจะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยท่านเป็นคนบอกเองนะครับว่า เป็นพระเข้ามาแล้วเนี่ยพระไม่ได้ประกอบอาชีพ เมื่อพระไม่ได้ประกอบอาชีพแล้วพระจะมี สมบัติมีทรัพย์สินได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีอะไรครับก็เดินออกมาจากวัดแล้วตอนที่จะสึกผมยังจำได้ว่าเสื้อผ้ายังไปซื้อมาให้แล้วก็ออกมา แล้วก็ไปสมัครทำงานกันก็ไปด้วยกันก็ไปช่วยกัน แต่นี่ประกาศว่าจะเอารถมาขนของ <laughs> นั่นแสดงว่ามีการสะสมเหรอ ตามหลักการแล้วเนี่ยตามหลักการของพุทธบัญญัติแล้วเนี่ย มันมีสะสมแบบนี้ได้ด้วยเหรอ แปลกจังเลย คงจะต้อง เอาของที่ตัวเองสะสมไว้กลับไปมันเหมือนกับ เปลี่ยนที่ทำงานเหรอฮะย้ายอาชีพอย่างนั้นเหรอ อันนี้ไม่งามเลย แล้วผมก็จะคอยจับตาดูอีกเหมือนกันครับว่า แล้ว พระมหาสมปองตอนสึกจะต้องใช้รถขนอีกกี่คัน นะครับ และอีกอันนึงที่น่าสนใจคือในเพจหรือ Facebook ของ พระมหาไพวันเองเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้สึกนะครับ แต่การที่ไปเปลี่ยนชื่อของตัวเองว่าเป็นแค่ไพวันไม่มีคำว่าพระมหาเนี่ย ผมว่าอันนี้ เอาจริงๆเลยนะ รออีกนิดเปลี่ยนจะสวยกว่านี้จะงามกว่านี้เยอะเลยนะรอสึกให้เรียบร้อยแล้วค่อยเปลี่ยนมันจะรู้สึกดีมากๆเลย ในฐานะผมเป็นพุทธศาสนิกชน เพราะตอนนี้ใครๆก็รู้กันทั้งประเทศ ว่าท่านเป็นพระมหาเป็นพระ จบปริญญา แต่การที่อยู่ๆมาเปลี่ยนข้างหน้าเอาพระมหาออกไปเนี่ย แล้วใช้ชื่อเป็นแบบเหมือนฆราวาสทั้งที่ยังครองผ้าเหลืองอยู่เนี่ย นายยะกำลังจะโกหกประชาชนเหรอ มันถูกตั้งคำถามได้ไง จริงๆอีกนิดเดียวนะอีกไม่กี่วันจะสึกแล้วเนี่ยเอาออกทำไมอ่ะ ได้ออกแน่ นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเอาละแม้จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในเพจใน Facebook เนี่ยจะใส่ชื่ออะไรก็ได้นี่ผมไม่ได้ว่าไม่ได้เถียง ว่าจะใส่ชื่ออะไรก็ได้เพียงแต่ว่าแล้วมันเหมาะมันสมไหมล่ะก็ในเมื่อตลอดเวลาที่ผ่านมาใช้ในเพจใน Facebook ว่าเป็นพระมหามาตลอดแม้ว่าตอนหลังจะพยายามเล่นคำใช้พศ นะซึ่งมันเป็นศัพท์ที่ถูกบัญญัติขึ้นมาตอนหลังเนี่ยนะฮะจากเพื่อนสาวกลายเป็นพระสงฆ์เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่เคยเห็นด้วยกับการใช้พศนำหน้าหรอกครับ นะในเมื่อตัวเองได้รับการยกย่องจนเขาเรียกว่าพระมหา ต้องทำปริญญาธรรมได้ถึงถ้าเรียกว่าพระมหาเนี่ย เมื่อเขาให้เกียรติให้ยกย่องแล้วแต่เหตุไฉนดู ไม่ยอมรับการยกย่องจากสังคม กลับไปใช้คำว่าพศ และตอนนี้ยิ่งถ้ายังไม่ได้สึกเนี่ยว่าเปลี่ยนแบบนี้เลยเนี่ยแม่ อีกสักนิดไม่ได้รออีกนิดจะดูดีกว่านี้เยอะเลยนะพระคุณเจ้านะ แต่เอาละไม่ว่ากันเล็กๆน้อยๆเพียงแต่ว่าก็อันนี้เป็นต้นแบบให้เห็นนะครับว่าถ้าพระมหาสมปองจะสึกเนี่ยก็อย่าใช้วิธีการแบบนี้นะครับ อย่าใช้วิธีการที่แบบมาโพสต์แบบโยนเขาเรียกว่าโยนประเด็นเข้าไปในโซเชียลอย่างนั้นอย่างนี้คือจะสึกก็ไม่ต้องบอกใครก็ได้เพราะการจะลาสิกขาบทเนี่ยการจะสึกเนี่ยไม่จำเป็นต้องบอก สังคมโซเชียล ไม่มีบัญญัติไว้ในพุทธบัญญัติว่าต้องแจ้งในสังคมโซเชียลมันเป็นเรื่องระหว่างท่านที่จะไปบอกกับพระ ที่ท่านจะลาสิกขาบทด้วยแล้วก็ไปกล่าวคำลาสิกขาแล้วมันก็จบ นะฮะ ทำแบบนี้มันก็อดไม่ได้หรอกครับที่จะมีหลายท่านมองไปว่าเอ๊ะนี่มันคือกระบวนการหิวแสงมันคือดราม่าหรือเปล่าไงนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า นี่คือต้นแบบที่มันอาจจะมีอะไรที่ไม่ดีนักนั้นพระมหาสมปองนะฮะไหนๆก็ประกาศจะสึกแล้วเนี่ยลองถอดแบบตรงนี้ดูครับไม่ต้องประกาศว่าจะสึกเมื่อไหร่เพราะว่าถ้าถึงเวลาเกิดฉุกเฉินสึกขึ้นมา ล่วงหน้าขึ้นมาก็จะเสียถึงเวลาสึก ไม่ตรงเวลามันก็จะเสียอีกนะครับแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องประกาศว่าจะสึกเมื่อไหร่นะครับอันนี้ผมไม่เห็นเหตุผลนะครับแล้วก็การเปลี่ยนชื่อใน Facebook ในเพจเนี่ยก็ไม่น่าจะรีบร้อนรออีกสักนิดก็ได้นะครับนะเอานะออกมาก็เอางี้ผมมองโลกในแง่ดีนะ ว่าถ้าคนที่เป็นพระแล้วบวชเป็นพระ และเป็นคนดีเป็นพระที่ดีการที่พระ สึกออกมาเป็นฆราวาสก็ถือว่าเราได้สิ่งที่ดีเข้ามาอยู่ในบริษัทของฆราวาสหรือบริษัทแห่งอุบาสก เนาะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็จะดูกันว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรเท่านั้นเองนะครับนะโอเคแล้วครับวันนี้ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ 10 นาฬิกานะครับผมแจ้งข่าวนี้ครับพรุ่งนี้ 10 นาฬิกาผมจะนำ ของอุปโภคบริโภคไปมอบเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องของเราที่ทำอาชีพขับรถตุ๊กๆอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับแล้วก็มอบให้กับ วินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลพุทธชินราชพรุ่งนี้ 10 นาฬิกาซึ่งในถุง ยังชีพที่ให้ไปก็มีข้าวสารมีปลากระป๋องมีมาม่ามีวุ้นเส้นนะครับแล้วก็มีไข่ไก่นะครับซึ่งทาง แฟนคลับของรายการแฟนคลับของรายการแฟนคลับอาจารย์จักรนะครับก็คุณหมอเขาก็มอบไข่มาร่วมสมทบทุนด้วยนะครับเพื่อจะไปมอบต่อให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ร่วมโครงการกันนะครับนะก็บอกบุญไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าไปมอบสิ่งของให้กับทางรถตุ๊กๆกับรถสำล้อแล้วเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับนะฮะแล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้คุยเรื่องสบายๆไม่เครียดเห็นไหมโอเคนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ